สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ Oracle Card ข้อความกัน มาดูกันนะคะว่าวันนี้ข้อความใดที่ใครคนนั้นอยากส่งมาถึงคุณแล้วก็อยากให้คุณรู้ เดี๋ยวเราจะเปิด <coughs> ข้อความจากเขาหรือเธอคนนั้นให้คุณได้รู้ก่อนนะ แล้วค่อยไปดูนะคะว่าคนคนนั้นเป็นใคร เป็นชาววันอะไรราศีอะไร เดี๋ยวหมอการเตรียมไพ่ไว้อีกสำรับหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อดูวันและราศีนะ ก่อนที่จะไปดูข้อความที่คนคนนี้อยากสื่อแล้วก็อยากส่งให้คุณได้รู้กันก่อนเลยค่ะ จะส่งข้อความอะไรมาบอกคุณ มา เปิดเลยนะคะทุกคนดูไปเรื่อยๆเลยนะ คุณพระ คนคนนี้ไม่ชอบนะที่เห็นคุณไป บริหารเสน่ห์กับคนอื่น หมอการขอใช้คำนี้แล้วกัน แสดงว่าตอนนี้คุณฮอตนะเนี่ย หึงคุณแหละ มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอกนะ คืออะไร หึงแล้วจะบอกว่าไม่หึง เป็น feel คนงอนคุณนะคะ งอนแล้วก็นอยคุณนะ เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หัวใจฉันมันคล้ายจะหยุดเต้นเลยนะ ต้องการคุณค่ะ ต้องการคุณแต่ว่า <coughs> ปากหนัก ปากแข็ง ฉันร้องไห้จนหลับไปเลย เหมือนอยากจะให้คุณรู้นะว่าก็เสียใจนะ ที่เรื่องราวระหว่างเราหรือว่าเหตุการณ์มันมาถึงจุดนี้ เสียใจแหละ อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ คนคนนี้เป็นคนมีอีโก้มาก แล้วก็เป็นคนยึดมั่นถือมั่น ฉะนั้นอัตตาเนี่ย เรื่องใหญ่มาก คืออย่างไรก็คือว่า ถ้าคุณเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เอง คนคนนี้ก็มองว่าก็เธอไปเองอะฉะนั้นฉันไม่ง้อ ต่อให้อยากจะง้อก็ไม่ง้อ ก็ถึงบอกว่าร้องไห้จนหลับไปเลย พลังงานนะคะ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ แต่ฉันคิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น อยากติดต่อ อยากคุย อยากแชท อยากมีปฏิสัมพันธ์น่ะ ไม่อยากหายไปเลย แต่ก็ไม่ควรทำก็ดีแล้วค่ะ พลังงานคุณสอนฉันมากมายเรื่องความรัก เพิ่งเข้าใจคำว่ารักแท้ ในวันที่ไม่มีคุณ คนคนนี้นะคะ คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมีเห็นไหมหมอการเพิ่งพูดอยู่หยกหยกไพ่ก็ขึ้นมาเลย พลังงาน คุณทำให้ฉันเครียดมากเลย ฉันรับมันไม่ได้อีกแล้ว แสดงว่ารอคุณมาง้อ รอให้คุณง้อนะคะ รอให้คุณง้อ รอให้คุณทักก่อน รอให้คุณแชทก่อน รอให้คุณเปิดบทสนทนาก่อน แต่คุณก็ไม่เปิดไง คุณก็นิ่งใส่ คุณก็ขิงใส่ ขิงมาขิงกลับนะ ฉันคิดถึงคุณคนเดิม คนที่เคยห่วงใยฉัน คิดถึงคุณแหละ พลังงานรักแท้รักเดียวชัดมากนะคะ คุณสอนฉัน <coughs> มากมายเรื่องความรัก คุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี มันชัดมากอะ ไม่ต้องเปิดได้ไหม ยังค่ะ ที่รักแค่บอกฉันทีว่าฉันจะหาคนที่เหมือนคุณได้ที่ไหน ไม่มีค่ะ หมอการตอบให้เลย คุณก็คือคุณน่ะ คุณจะไปเหมือนคนอื่นได้อย่างไร ไม่มีใครมาก๊อปปี้ใครได้นะคะ ขนาดคนนิ่ง <coughs> ก็ยังไม่เหมือนแฝดก็ยังไม่เหมือนกันเลย การสูญเสียความสัมพันธ์จะเจ็บปวด แต่การสูญเสียตัวเองจากความสัมพันธ์จะเจ็บปวดยาวนานกว่า ประโยคนี้ดูสับสนนะ ดูเหมือนเป็นคนที่กำลังเป็นไบโพล่านะคะ ไม่ใช่คุณนะ หมายถึงคนคนนี้นะ ก็รักคุณอะแต่ไม่ยอมที่จะลดอัตตา ซึ่งไพ่ก็ขึ้นชัดมากว่าอัตตาพยายามหยุด สิ่งที่ตัวเอง <coughs> อยากจะทำ แต่อัตตามันเบรกไว้ไง พออัตตามันเบรกอะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัว งอนค่ะ หน่อย แสดงว่าคุณไม่สนใจ คุณไม่ทัก คุณไม่อะไรแล้ว อดีตคุณอาจจะง้อก็ได้อะ อดีตนะ แต่ปัจจุบันก็คือคุณเลิกง้อละ ฉันพยายามหาคำพูดดีๆที่จะพูดกับคุณ กำลังเรียบเรียงอยู่ค่ะ กำลังเรียบเรียงรวบรวมความกล้า เพื่อที่จะมาคุยกับคุณ ฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณนะ อ้าว สรุปใครเทใครเนี่ย ขิงใส่คุณก่อน เพราะคุณขิงกลับงอนคุณนะคะ หันหลังให้คุณก่อน เพราะคุณเลิกใส่ใจ เพราะคุณเลิกแยแสนะ ใช้คำนี้เลยนะ ก็หน่อยก็มาตัดพ้อพร่ำเพ้อพรรณนา คลิปนี้ก็เลยเกิดพลังงานนี้ขึ้นมานะคะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน ร้องไห้2รอบแล้วนะ แสดงว่านอยคุณมากนะเนี่ย ตอนแรกอาจจะคิดว่าคุณแค่งอนก็ได้นะ แต่พอคุณ <coughs> ไม่ได้งอนอ่ะ คุณชัดเจนอ่ะ คุณตัดจริงอ่ะ รับไม่ได้ พลังงานนะคะ มองว่าเป็นพลังงานของพ่อแง่แม่งอนนะ บางคู่อาจจะห่างกันมานานแล้ว ห่างนานหรือไม่นานไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือใจของคนคนนี้ยังผูกอยู่กับคุณ ใจยังคิดถึงคุณอะ จากไพ่ที่ขึ้นมา 16 ใบเนี่ย พร่ำเพ้อพรรณนามาก เหมือนฟิลประชดประชันนะคะ เหมือนเด็กอยากได้ของเล่นอะ พอไม่ได้ดั่งใจก็เอาไม่เป็นไร อยากไปก็ไป ฉันไม่ง้อเธอหรอก อะไรอย่างเงี้ย พลังงานนะคะ แต่พอคุณหายไปจริงๆก็ลนลาน เลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่ใช่แผนสำรองและไม่ใช่ทางเลือกที่3แน่นอน แสดงว่าตอนนี้คุณมีอิสระแล้ว แล้วก็คุณก็อาจจะกำลังเปิดใจกับคนใหม่ๆ เพราะว่าไพ่ใบแรกมันก็ขึ้นชัดมากว่าคนคนนี้ไม่พอใจที่เห็นคุณไป บริหารเสน่ห์หรือว่า <coughs> ไปคุยกับคนอื่นๆ แสดงว่ายังหึงคุณอยู่ หึงคุณทั้งๆที่ไม่มีสถานะอะไรใดๆกับคุณ หรือไม่งั้นคุณก็ดูดีมาก ดูดีมากจนมีคนเอ่ยปากอยากจะจีบคุณ เพราะว่าตอนนี้คุณโสดแล้วไง คุณไม่มีพันธะกับใครแล้วไง โดยเฉพาะคนคนนี้นะ แต่ด้วยความที่ยังรู้สึกหวงคุณนะคะ ก็เลยไม่อยากปล่อยคุณไป ทุกครั้งที่โทรศัพท์ฉันดัง ฉันหวังว่าจะเป็นคุณ เห็นไหม แสดงว่าเวลามีแชทมีอะไรมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงเรียกเข้าหรือว่าเป็นแชทนะ คนคนนี้คือภาวนาให้เป็น message ของคุณ แต่มันก็ไม่มีค่ะ มันเลยทำให้คนคนนี้หน่อย พลังงานของไพ่คลิปนี้เลยเกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่ฉันได้ยินชื่อคุณหัวใจฉันก็เต้นแรงเห็นไหม ตุบตุบตับตับพลังงาน feel แบบเวลาได้ยินใครพูดคุณสวยขึ้นนะ คุณหล่อขึ้นนะ คุณดูดีขึ้นนะ ตั้งแต่คุณโสดเนี่ย ว่าจะจีบคุณอย่างเงี้ย โอ้โห คนคนเนี้ย <coughs> มีอาการนะคะ เนี่ย หัวใจเต้นแรง แสดงว่าคุณต้องดูดีขึ้น พอ จบกับคนคนนี้ชีวิตคุณดีขึ้นในทุกด้าน รวมถึงสุขภาพจิตคุณด้วย รูปร่างหน้าตาผิวพรรณคุณด้วย ชีวิตคุณดูมีออร่ามากกว่าตอนที่คบกัน หลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรแล้วนะคะ ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันก็ยิ่งรู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้น เห็นไหม รักคุณแหละ รักมากด้วย พลังงานของคนที่แบบว่า ไม่ยอมรับหัวใจตัวเองอะค่ะ มันเป็นพลังงานของคนที่ยังคิดว่าตัวเองมีดี มีดีในที่นี้ก็คือ มีดีมากพอที่จะดึงคุณกลับมา <coughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นไง จะความรักมันจะเอาเรื่องของอัตตา เรื่องของความ เล่นใหญ่มาเป็นข้อกำหนดไม่ได้ มันต้องใช้หัวใจคุยกันนะ พลังงานที่รักคุณรู้ไหมว่าฉันคิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะ โอ้ พวกคุณเคยมีโมเมนต์สวีทกันนะคะ คนคนนี้ก็หวนนึกถึงภาพจำเก่าๆนะ ในตอนที่มีคุณ ทำได้แค่คิดค่ะ ฉันปรารถนาจะแต่งงานกับคุณเลยนะ แม่เจ้าง้อคุณให้ได้ก่อน คิดไกลเหมือนกันนะเนี่ย เล่นใหญ่นะคะเนี่ย แสดงว่าต้องการคุณ <coughs> ไม่ได้อยากหาย ไม่ได้อยากให้คุณหายไปนาน แล้วก็ไม่อยากให้คุณหายไปเลย แต่อีโก้อัตตาเบรกไว้ ไม่ให้ทัก ไม่ให้ง้อ ไม่ให้สื่อสาร ไม่ให้คุย พลังงานนะคะ งั้นก็กอดอีโก้ต่อไป ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ ชัดเจนค่ะ คนคนนี้ส่องคุณนะ ส่องคุณแล้วก็ ยังคอยถามไถ่ สืบถามเรื่องราวข่าวคราวของคุณ เท่าที่ตัวเองจะทำได้อะต้องใช้คำนี้นะ 1,000,000%ค่ะโซเชียลก็ส่องคุณแน่นอน คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ ชัดเจนมาก เหมือนไม่เคยเจอคนแบบคุณอะ ก็ชัดเจนนะคะว่าคุณเป็นคนที่ทำให้คนคนนี้เข้าใจคำว่ารักแท้ มันชัดมากนะถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนฉันก็ยังต้องการคุณในชีวิตอยู่ดีแสดงว่าพวกคุณอะ ทะเลาะกันบ่อย บ่อยแล้วก็นิ่งแล้วก็หายแล้วก็กลับมาดิวแล้วก็นิ่งแล้วก็หายแล้วก็กลับมาดิวมันเป็นอย่างนี้หลายรอบใช่ไหมแสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ย ยาวนานละ <coughs> แต่รอบนี้คุณอาจจะ ชัดเจนมากว่าโอเค เราต่างคนต่างปลดปล่อยซึ่งกันและกันนะ จะได้ไม่มีกรรมจะได้ไม่มีวิบากจะได้ไม่มีพันธะอะไรใดๆผูกโยงพวกเราไว้คุณก็เลยเลือกที่จะปล่อยมือคนคนนี้ แต่คนคนนี้ยังคิดว่าแค่งอน เพราะว่าทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนก็ยังต้องการคุณ คุณแค่หายไปจากการมองเห็นนะคะแต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลยแสดงว่ายังคิดถึงคุณมากถึงมากที่สุดนะ เหมือนอยากระบายอะ เหมือนอยากให้คุณได้รู้ความคิดในใจตอนเนี้ยที่มีกับคุณอะ มันน่าจะเป็นความคิดที่พรั่งพรูมากก็คือว่าเก็บมานานอะ เก็บมานานแล้วมันไม่ควรจะนิ่งแล้วอะควรจะสื่อสารควรจะบอก แต่ก็ทำได้แค่บอกผ่านคลิปนะคะเพราะว่าในโลกของความเป็นจริงก็ไม่กล้าแม้กระทั่งจะเจอหน้าคุณ โดยที่บอกว่าอัตตาเป็นตัวเบรกคนคนนี้ไว้พลังงานนะคะฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยน่าจะเป็นรูปคุณในมือถือแหละ เพราะว่าในโลกของความเป็นจริงคงมานั่งจ้องยืนจ้องคุณทั้งวี่ทั้งวันมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ถ้าทำขนาดนั้นก็ไม่ปกตินะ ฉะนั้นวิธีเดียวที่สมัยนี้มันง่ายแล้วมันทุกอย่างครบจบก็คือมือถือ แสดงว่าคนคนนี้มีรูปคุณน่าจะไปเซฟไว้หรืออาจจะเป็นรูปสมัยที่พวกคุณยังหวานชื่นกันอย่างเงี้ย ซึ่งคุณอาจจะคิดว่าคนคนนี้ลบทุกอย่างแต่คนคนนี้น่าจะไม่ลบหรือต่อให้ลบก็ไปกู้คืนแต่ถ้ากู้คืนไม่กู้คืนเลยกำหนดระยะเวลามันก็ delete ไปเองระบบมันก็ delete ไปเองทุกครั้งที่ฉันพบคุณ ฉันก็ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ย้อนแย้งนะคะ ก็รักคุณน่ะ แต่ไม่เลือกที่จะเดินมาแล้วพูดความรู้สึกที่มีกับคุณในใจออกไปมองว่าถ้าทำอย่างนั้นมันน่าจะง่ายขึ้นนะ สถานการณ์มันอาจจะไม่ตึงเครียดขนาดนี้หรือว่าพวกคุณอาจจะสามารถปรับกลับมาปรับมาจูนกันใหม่ได้แต่คนคนนี้อีโก้ เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ชีวิตพังมานักต่อนักละ ถ้ายึดอัตตาถ้ายึดอีโก้ก็ต้องทำใจ ทำใจยอมรับความเจ็บปวด เพราะตัวเองเป็นคนยึดถืออัตตาไง คนที่ลดอีโก้ คนที่วางอัตตาได้ถือว่าเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วก็แตกฉานนะคะ เพราะว่าเข้าใจว่าถือไปมันก็ทุกข์ ถือไปมันก็หนัก มันไม่ใช่ตัวคุณที่หนัก กลับกลายเป็นคุณที่เบา เพราะคุณปลดปล่อย พอคุณเลือกที่จะไม่สนใจไม่ใส่ใจ คุณกลับโล่งใช่ไหม คุณกลับรู้สึกเบา ในขณะที่คนคนนี้กลับทุกข์ อ้าว แทนที่จะเป็นคุณที่ทุกข์ใจอะ แทนที่จะเป็นคุณที่ทุกข์ร้อน กลายเป็นคนคนเนี้ย ดิ้นซะเอง พลังงาน ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป อ้าว เหมือนจะโทษคุณเลยนะเนี่ย เหมือนจะ หาเหตุนะคะ หาอะไรมา support ความคิดตัวเองนะ ว่าฉันคิดถูก เธอนั่นแหละที่เปลี่ยน ฉันไม่เปลี่ยนเลย พลังงานนะ ความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น เอ๊ะ ยังไงเนี่ย พอแง่แม่งอน คือยังคิดว่าคุณยังมีใจ คุณอาจจะมีใจแหละ แต่คุณไม่ไปต่อ คือบางความสัมพันธ์มันก็ยาก ที่จะไปต่อได้ ปล่อยมือกันดีกว่า ภายในตัวคุณฉันจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป พวกคุณมีลูกด้วยกันหรอ ถ้ามีลูกนะ คนคนนี้อาจจะ เล่นใหญ่นะคะ ก็คือเอาเรื่องลูกนี่แหละ มาเป็นข้อต่อรองมาเป็นสิ่งยื้อคุณไว้ ในความสัมพันธ์นี้ คือไม่อยากปล่อยคุณแล้วก็ไม่ชอบมาก เวลาที่เห็นใครพูดถึงคุณหรือว่าเห็นใครออกตัวแรงว่าอยากจะจีบคุณ เพราะตอนนี้คุณโสดไง คุณอาจจะเป็นพ่อม่าย ทรงเครื่อง พ่อม่ายลูกติดทรงเครื่อง คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดทรงเครื่องเนี่ย โอ้โห ไม่ได้อะ ไม่ได้เลย รับไม่ได้นะ พลังงาน อัดอั้นตันใจนะคะ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ ชัดเจนมาก คุณเป็นคนที่สอนให้คนคนนี้ได้รู้จักคำว่ารักแท้ แสดงว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ ไม่อินกับความรักเลย ก็คือเหมือนกับคบไปงั้น อาจจะเป็นฟีลของคนที่ เขาเรียกว่าอะไร คือบางคนก็มีแนวคิดว่า <coughs> ถ้ามีแฟนเยอะคือตัวเองเก่งไง ตัวเองมีเสน่ห์ไง แต่บางคนก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น คือยิ่งถ้าคุณเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต หมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีหลายคนหมายปอง แล้วคนคนนี้คว้าหัวใจคุณได้นะ คนคนนี้รู้สึกโคตรภูมิใจเลย คือแบบ ทุกคนรุมจีบคุณอะแต่คนคนนี้จีบคุณได้อย่างเงี้ย คนที่จีบได้มันก็ดูภูมิใจไงคะ มันเหมือนความรักสมัย 40 กว่าปีที่แล้วอะสมัยแบบ วัยรุ่นยุค Gen Y Gen Z อะหรือ Baby Boomer อะไรอย่างเงี้ย คือมันดูแบบเลอค่า มันดูยากไง แล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีแต่คนอยาก ครอบครองหัวใจคุณอะ แต่คนคนนี้กลับได้มันก็ยิ่งภูมิใจนะคะฉะนั้นโคตรเสียดายคุณเลยนะ คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆชัดเจนไหมคะ คนคนนี้ฝากมาบอกนะว่าคุณนะเป็นคนแรกที่คนคนนี้คิดถึงจริงๆ แสดงว่าคุณไม่ใช่คนแรกแต่คุณน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่คนคนนี้อยากจะให้คุณเป็นแต่ประเด็นคือคุณไม่อยู่ในเกมนี้อีกต่อไปละ คุณไม่อะไรใดๆมองว่าคุณนะไม่ได้ <coughs> มองว่าคุณอโหสิละแต่ว่าคนคนนี้ไม่อยากปล่อยคุณ ยิ่งคุณอโหสิคนคนนี้ยิ่งไม่อยากปล่อยคุณฟังดูเหมือนเจ้ากรรมนายเวรพลังงานนะคะ คือบางทีความรักหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบคู่ชีวิต มาในรูปแบบแฟนมาในรูปแบบพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลาน เจ้ากรรมนายเวรมาได้ทุกรูปแบบพลังงานนะคะ ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดี ยังไงอะ พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนหยั่งเชิงคุณนะ เหมือนหยั่งเชิงคุณนะคะโปรดอย่าตัดสินการกระทำของฉันโดยไม่เข้าใจเหตุผลของฉันเหมือนอยากให้คุณเข้าใจแหละว่าที่ทำแบบนั้นเพราะอย่างนี้นะ ว่าที่ทำอย่างนั้นกับคุณเพราะแบบนี้นะ ช่วยเข้าใจฉันหน่อยกรุณาเข้าใจผมหน่อย please พลังงาน คนคนนี้เป็นคนที่คิดอย่างนี้จริงๆนะคะพลังงานยังเหมือนพลังงานของคนที่ไม่ตื่นรู้อะเหมือนเป็นพลังงานของคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลหรือว่า เอาตัวเองเป็น center เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนี้เป็นใครเป็นคนวันอะไรราศีอะไรหมอการเตรียมไพ่ไว้แล้วนะคะ มันเป็นรักแรกพบ <coughs> ฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ ก็ไหนบอกว่าคุณไม่ใช่คนแรกนะที่ฉันคิดถึงจริงๆมาคราวนี้กลับมาบอกว่าคุณเป็นรักแรกพบคนคนนี้ย้อนแย้งเลยนะเหมือนพยายามจะสรรหาคำพูดที่ ถ้าคุณได้ยินได้ฟังคุณน่าจะรู้สึกอินอะ หรือคุณน่าจะรู้สึกเปลี่ยนความคิดอย่างเงี้ยแล้วอาจจะทำให้ตัวเองดูมีโอกาสที่จะกลับมาดิว กับคุณได้ใหม่อันนี้คือสิ่งที่คนคนนี้คิดนะคะ ลายลึกเหมือนกันนะฉันไม่มีความสุขเลยชัดเจนมากตั้งแต่ไม่มีคุณ ไม่ว่าพวกคุณจะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้เพราะอะไรคนคนนี้ไม่มีความสุขเลยไพ่บอกชัดนะคะฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้คนคนนี้รักคุณเห็นปะ เริ่มยอมรับแล้วนะคะ พอดึงดันไม่ได้ก็เริ่มที่จะโอเค ไม้แข็งไม่ได้ก็ต้องไม้อ่อนฉันพบเศษเสี้ยวของคุณในทุกเพลงที่ฉันฟัง เอ๊ะ แปลกไหม แสดงว่าเวลาคิดถึงคุณฟังเพลงหรือคุณอาจจะมีเพลงที่คุณชอบ แล้วคนคนนี้อาจจะรู้ก็ได้ หรือเพลงอะไรที่มันตรงกับชีวิตอะ ฟังไปแล้วมันเอามันชีวิตเรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย พอฟังแล้วก็อินน้ำตาคลอ บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ ย้อนแย้งนะคะ น่าจะเป็นพลังงานของคนที่อยากง้อคุณอะแต่ว่าอีโก้อะอีโก้ค้ำขั้นสุดเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอัตตาอีโก้มาก แล้วก็ เหมือนยึดอะว่าไม่ได้อะ เสียฟอร์มไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ พลังงานนะ แล้วถ้าในอดีตคนคนนี้เป็นคนที่ตัดคุณก่อนนะคะ นั่นแหละยิ่งหนักเลยอะ feel แบบกลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้ ต้องยอมเจ็บปวด ต้องยอมขมขื่นนะ ต้องยอมเก็บกดอารมณ์ที่คิดถึงคุณอะข่มอารมณ์เอาไว้อะค่ะ สรุปคุณไม่ทรมาน คุณปลดปล่อย คุณมีชีวิตที่ดีหลังจากที่ปล่อยมือจากคนคนนี้ ในขณะที่คนคนนี้กลับทรมาน ทั้งๆที่ควรจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุด พลังงานมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิง มาดูกันนะคะ ว่าคนคนนี้เป็นใคร เป็นชาววันอะไรราศีอะไร มาเปิดไพ่ หมอกันจะเปิดไพ่5ใบ ขอแค่5ใบนะคะ อ่ะ สับและวางทับกันเลย ดูไม่เหมาะเนาะ ดูไม่สวย ขออภัยนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวขอเวลานิดนึงอ่ะ โอเค เปิดแค่5ใบนะ เอาตามที่ไพ่ขึ้นนะคะ คนคนนี้เป็นใคร เป็นคนราศีกันค่ะ คนคนนี้อาจจะมีปริญญาถึงป.โทได้นะ เป็นคนราศีเมถุนค่ะ กันเมถุน โอ้นักรักเลย เจ้าเสน่ห์ค่ะ ชอบบริหารเสน่ห์พราวมาก เป็นคนมีความรู้นะ เป็นคนที่ มีความที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะ เป็นคนวันพุธค่ะ วันพุธราศีกัน ราศีเมถุน เดี๋ยวดูไพ่อีก2ใบนะ เป็นใคร เป็นคนวันศุกร์ค่ะ เสน่ห์แรงนะคะ คนวันศุกร์ ดารานักแสดงคนดังเป็นคนวันศุกร์กันเยอะนะ อีกใบหนึ่งค่ะ <coughs> วันอังคาร พุธ ศุกร์ อังคาร ราศีกัน ราศีเมถุนค่ะ คนคนนี้รักคุณ คิดถึงคุณ ต้องการคุณ อยากง้อคุณอะแต่อีโก้มันห้าม ความรู้สึกของตัวเองไว้ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ก็ในเมื่อเลือกที่จะยึดอีโก้นะคะ ไม่เลือกที่จะทำตามเสียงของหัวใจ สุดท้ายคนที่มีอัตตาหรือว่ายึดอีโก้ก็จะเป็นคนที่ทรมานเองแบบที่ไพ่ ข้อความวันนี้ที่เราได้เปิดให้คุณได้รู้ เพื่ <coughs> อเป็น guideline ให้คุณได้รู้เพื่อได้ <coughs> ตั้งรับแล้วก็ รับมือ เผื่อสถานการณ์จริงที่คุณกำลังเจอหรือกำลังจะเจอในเร็วๆนี้ บุญรักษานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ